สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่าประเทศใดจะทำหน้าที่เป็นประธานอาเซียนในปี 2565 นะครับ มีตัวเลือกตอบอยู่ทั้งหมด 5 ตัวเลือกด้วยกัน กไก่ประเทศไทย ขอไข่บรูไน ขอควายกัมพูชา งองูสิงคโปร์ จอจานเวียดนาม คำถามข้อนี้นะครับก็จะถามเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า เป็นความรู้ใหม่แล้วกันนะครับ เพราะว่าในช่วงของ ช่วงนี้นะครับมันจะเป็น ช่วงปลายปีนะครับ แล้วถ้าตามวาระของการเป็นประธานอาเซียนเนี่ยนะครับแต่ละประเทศเนี่ยจะมีวาระการดำรงตำแหน่งอยู่ที่ประมาณ1ปีด้วยกันนะครับ และเวลาที่จะเป็นประธานอาเซียนเนี่ยเขา ไม่มาเลือกตั้งกันนะครับเขาจะใช้วิธีการแบบวนตามชื่อตัวอักษรภาษาอังกฤษของแต่ละประเทศนะครับก็เริ่มตั้งแต่ ตัว A เป็นต้นไปนะครับ ตัวอักษรที่แบบไล่มาเรื่อยๆจนถึง Z นะแล้วก็วนกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ นะฉะนั้นในอาเซียนนี่มีทั้งหมด 10 ประเทศนะครับ 10 ประเทศ ก็จะวนกันทำหน้าที่ นะครับในแต่ละประเทศในแต่ละปีว่าใครจะเป็นประธานอาเซียน ส่วนอีกคำคำหนึ่งนี้ ก็คือคำว่าเลขาธิการอาเซียนเนี่ย อันนี้นะครับจะมีวาระการดำรงตำแหน่งอยู่ที่ประมาณ 5 ปีนะครับ ก็วนเช่นเดียวกันนะครับปัจจุบันยังเป็นของท่าน ของประเทศบรูไนนะครับ ท่านอะไรไม่รู้นะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับ3พยางค์นะก็ต้องขออภัยนะครับแต่ว่ายังเป็นของท่าน ที่เป็นตัวแทนจากประเทศบรูไนอยู่นะครับท่านลิมจอกฮอยอะไรนี่แหละครับ นะ คือชื่อจะออกเหมือนเวียดนามนะครับแต่เป็นคนบรูไนนะครับ ส่วนประธานอาเซียนนะครับก็ตามโจทย์นี้ก็คือจะมีวาระการดำรงตำแหน่งแค่1ปีเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องส่งไม้ต่อ ให้กับคนอื่นๆหรือประเทศอื่นต่อไปอย่าง คำถามข้อนี้นะครับก็มีการแบบ เตรียมส่งไม้ต่อกันแล้วนะครับ หลังจากปีใหม่เป็นต้นไปก็จะเป็นประธานอาเซียน ในปี 2565 นะครับส่วนจะเป็นประเทศไหนกันนั้น อยู่ในตัวเลือกตอบของเราทั้งหมดแล้วนะครับ ท่านที่แบบ อ่านหนังสือไม่เยอะติดตามข่าวสารบ่อยๆก็น่าจะตอบได้ทันทีนะครับว่าตอนนี้มันวนมาถึงประเทศไหนแล้วนะครับ ก็ขอเฉลยแล้วแล้วกันนะครับ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือต้องตอบว่าข้อ คอควายครับ ข้อคอควายครับ กัมพูชาหรือคัมโบเดียนั่นเอง นะครับ ในปี 2565 นั้นก็จะเป็นกัมพูชานะครับ ส่วนในปีที่ผ่านมานะครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึก ในปีนี้นะครับในปี 2564 เนี่ยรู้สึกจะยังเป็นของบรูไนอยู่นะครับ แล้วปี 2565 เนี่ยจะเป็นกัมพูชานะครับ เวลาเขาเรียงเนี่ยเขาจะเรียงตามตัวอักษรตัวแรก นะครับของชื่อประเทศแต่ละประเทศนะครับ อย่าง ในอาเซียนเนี่ย ประเทศแรกนะครับ ที่อยู่ในอันดับแรกเลย ถ้าเรียงตามตัวอักษรก็คือบรูไนนะครับ แสดงว่าปีนี้บรูไนนะครับจะเป็น ยังเป็นเจ้าภาพอยู่ แต่ปี 2565 เนี่ยมันก็จะมานับ มาไล่ตัวอักษรตัวแรกของประเทศต่อไปนะครับ ซึ่งไล่ไปไล่มาเนี่ย ตัวอักษรตัวแรกที่มัน อยู่ใกล้กับตัว B มากที่สุดก็คือกัมพูชาครับก็คือคอมบูเดีย นั่นเอง ก็เลยกลายเป็นประเทศ ที่จะได้กลายเป็น ประธานอาเซียนในปี 2565 นะครับ ต่อจากบรูไน นะครับ ส่วนปี 2563 เนี่ย ก็จะเป็นตัวอักษรตัว V นะครับ ก็คือเวียดนาม นะครับ ส่วนปี 2562 ก็คือตัวอักษรตัว T ก็คือไทยนั่นเองนะครับ ส่วนถ้า ไล่ขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะเป็นตัว S น่าจะเป็นสิงคโปร์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นะแต่ว่าไทยเนี่ย เคยเป็นเมื่อตอนปี 2562 นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่แบบมีข่าวจะเปิดสอบครูอาชีวะครูสพฐเยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึงครูกศนด้วย นะครับ ตัวแอดมินเองก็เคยมีโอกาสอ่านหนังสือนะครับ โดยเฉพาะท่องในส่วนของ เกี่ยวกับอาเซียนไปด้วยนะครับ ก็เป็นปี 2562 เนี่ยไทยเป็นเจ้าภาพพอดี นะครับ ก็จะมี เขาเรียกว่าคำขวัญอาเซียน แล้วก็มีสัญลักษณ์ของอาเซียนรู้สึกจะใช้พวงมาลัยนะครับของไทยในปีนั้นนะครับ คำขวัญก็ มันประมาณเหมือนคติพจน์หรือคำขวัญ4คำอะไรประมาณนี้แหละครับ จำไม่ได้นะครับ ต้องขออภัย แต่ว่าสัญลักษณ์นี่คือพวงมาลัย นะครับ ปี 2563 ก็ส่งไม้ต่อที่ ตัวอักษรตัว V นะครับ เพราะว่าเวียดนามจะอยู่หลังตัว T อยู่แล้วนะครับ ไทย เวียดนามนะครับ พอเวียดนามเสร็จก็ส่งต่อ มาที่บรูไนนะครับ พอบรูไนเสร็จ นะครับ 2565 ก็ต้องเป็นคอมบูเดียหรือกัมพูชา นะครับงั้นเรื่องของอาเซียนเนี่ย ถามว่ามันมีโอกาสเอาไปออกข้อสอบไหมนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ออกข้อสอบเขาเตรียมข้อมูลพวกนี้ไปด้วยหรือเปล่านะครับ นะแต่ว่าถ้าถามผมเนี่ยมันน่าออกไหมก็น่าออกนะครับ เพราะมันเป็นความรู้ใหม่ แล้วก็มันเป็นความรู้ที่เป็นระดับแบบนานาชาติด้วยนะครับ แล้วมันก็สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับนโยบายต่างๆ ที่เป็นการค้าเสรีเสาหลักสามอะไรพวกนี้ นะครับ ดังนั้นถ้าหลายท่านมองว่าเฮ้ยมันไม่น่าออกหรอกก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องเตรียมตรงนี้ไป แต่ถ้า หลายๆท่านมองว่ามันมีโอกาสจะออก ท่านก็ไปอ่านตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างของเนื้อหาที่เอามา มาจำลองข้อสอบเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นความรู้ใหม่นะครับ มันเป็นความรู้อนาคตเลยครับเนี่ยนะครับ2565เนี่ยใครจะเป็นประธานอาเซียน นะครับ ก็ต้องตอบว่าคอควายกัมพูชา ยินดีกับทุกท่านที่ตอบถูกนะครับ แสดงว่าท่านอ่านหนังสือมา เป๊ะๆนะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารบ่อยมากๆนะครับ ส่วนท่านที่ยังตอบไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะครับ นอกสนามสอบมันยังวัดอะไรไม่ได้ นะครับ ท่านฟังคลิปนี้แล้วท่านก็จะได้รู้ข้อมูลตรงนี้เก็บเอาไว้ แต่ถ้าไม่เชื่อ นะครับ ก็จะดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นการสร้าง วิจารณญาณให้กับท่านในการที่จะเชื่อ บางสิ่งบางอย่าง โดยไม่ต้องเชื่อแบบง่ายๆนะครับ ฉะนั้นท่านก็ต้องไปพิสูจน์ว่าที่ เราพูดมันตรงไหมนะครับ ถ้ามันตรงนะครับ เราก็แสดงว่าเราเข้าใจตรงกัน อันนี้ก็จะเป็นการ เขาเรียกว่า สร้างให้ท่านนั้นเป็นคนที่แบบอยากรู้ข้อมูลจากแหล่งข้อมูลจริงๆนะครับ ซึ่งแอดมินก็มีความคาดหวังแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเวลาไปหาแล้วก็ ฟังหลายๆคลิปที่ผ่านมาแล้วรู้สึกว่า ทีมงานเราหาข้อมูลมานำเสนอได้ดีพอสมควร แล้วก็มีความถูกต้องด้วยก็ ติดตามได้เลยนะครับ ก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ เพื่อสนับสนุนกับทุกท่านที่ จะเข้ารับ การทดสอบในสนามสอบจริงนะครับ ในการสอบครูผู้ช่วยอาชีวศึกษารอบทั่วไปที่จะถึงนี้นะครับ เราใช้เวลาว่างซะส่วนใหญ่ในการมาอัดนะครับ ก็จะเป็นช่วงภาคกลางคืนนะครับ แล้วก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์ ส่วนช่วงภาคกลางวันนี้ก็จะมีภารกิจหลักอยู่แล้วคือสอนนะครับ ก็จะไม่ค่อยไปก้าวก่ายตรงนั้นสักเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นหลายท่านที่ถามมาว่าติวไหมนะครับ เปิดติวไหมก็ ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งว่า คือไม่กล้าเปิดครับ เพราะว่าถ้าเปิดแล้วต้องมีเวลาให้กับท่านนะครับ พอ มีเวลาปั๊บมันก็อาจจะกระทบกับงานหลัก ซึ่งมันจะทำให้เสียหายกับ ตัวของทีมงานทั้งหมดเองนะครับ ฉะนั้นเอาเป็นว่า ยังไม่อยากเปิดนะครับ ในรอบนี้ แต่ว่าจะทำคลิปบรรยายแบบนี้ให้กับท่านไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องมาเสียตังค์อะไรทั้งสิ้นนะครับ ยกเว้นหนังสือที่เราขายนะครับ อันนั้นคือเราขายหนังสืออย่างเดียวให้ท่านเอาไปอ่าน ส่วนคลิปบรรยายเนี่ยติดตามทางช่อง YouTube หรือติดตามทางแฟนเพจได้เลยนะครับ ก็จะบรรยายฟรีๆแบบนี้ให้ฟัง ไล่ตั้งแต่ EP 1 ตอนนี้ก็ประมาณ EP 25 26 แล้วนะครับ ก็คาดว่าจะ น่าจะถึง100แหละครับ น่าจะเกิน100ด้วยนะครับ ถ้ามีเวลาว่างคือจะทำให้เลยนะครับ มาบรรยายแบบนี้ ส่งตรงประสบการณ์ที่เคยไปเจอในแต่ละสนามสอบมาแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ไม่ได้การันตีว่าข้อสอบที่เราเอามาให้ท่าน ได้ลองทำหรือมาบรรยายให้ฟังมันจะออกนะครับ ฉะนั้นท่านก็ไม่ต้องมาโฟกัสตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเราอยากจะมีคลิปบรรยายให้ท่านฟังแบบ เวลาที่ท่านว่างนะครับ ขึ้นอยู่บนรถเสียบหูฟังแล้วก็ฟังไปด้วยนะครับ ทนฟังเสียงทีมงานแอดมินไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับ ฉะนั้น รู้ไว้ดีกว่าไม่รู้ ส่วนมันจะออกข้อสอบหรือไม่ออกข้อสอบไม่ใช่หน้าที่ของเราครับ มันเป็นหน้าที่ของ คณะกรรมการที่เขามีหน้าที่ไปออกข้อสอบ เรามีหน้าที่แค่เตรียมข้อมูลให้พร้อมที่สุด ให้ครอบคลุมที่สุด เพื่อจะเอาไปหาคำตอบในคำถามแต่ละข้อในสนามสอบจริงเท่านั้น อันนี้คือหน้าที่ของเรา ฉะนั้นถ้าท่านบอกว่าไอ้นี่ไม่ออก ไอ้นั้นไม่ออก อันนี้ไม่ออก ไม่มีอะไรออกหรอก อันนี้แหละน่าจะออก หรือท่านไปเชื่อใครเลยว่าไอ้นี่ออกข้อสอบแน่นอน ผมก็ไม่รู้นะว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันไม่รู้เลยนะครับว่าใครจะเป็นคนไปออกข้อสอบ คือถ้ามาให้ผมเป็นคนไปออกข้อสอบนี่โอ้แน่นอนครับ ผมจะเอาสิ่งที่ผมเคยเล่าให้ท่านฟังนี่แหละไปออกแน่นอนนะครับ นั้น แต่ละติวเตอร์เนี่ยเขาก็หวังดีนะครับ แต่ท่านก็ต้องเชื่อด้วย วิจารณญาณของท่านด้วยนะครับ อย่างทีมงานเราก็บอกเสมอว่า ไม่ควรจะเชื่อเรา 100% นะครับ ก็ฟังบ้าง นะครับ อันไหนมันไร้สาระเกินไปก็ไม่ต้องฟังนะครับ มันเป็นสิ่งที่ท่านต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังข้อมูลต่างๆนะครับ เพราะท่านเป็นคนเอาข้อมูลเหล่านั้นไปเข้าสู่ตัวท่านเองนะครับ ถ้ามันเยอะเกินไปแล้วท่านรับไม่ไหวก็แล้วแต่ท่านนะครับ แต่ถ้าท่านยังรับได้อยู่ก็ค้นหาข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ นะ ก็ตั้งใจอ่านหนังสือแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างข้อสอบหนึ่ง ประธานอาเซียนปี 65 ก็คือกัมพูชาตอบข้อคอควายนะครับ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ